อันนี้คือรหัสมอร์สของแน็กชาลีนะครับ ไม่ใช่รหัสเต๋านะครับ แป๊ว รหัสมอร์สเนี่ยก็เป็นตัวย่อนะ แล้วก็ให้ชาวเน็ตเนี่ยมาตีความคุณแน็กเขาเคยโพสต์แบบเนี้ย ยุคที่ตอนนั้นเนี่ยมีปัญหากับ กามินนะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณปูผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยได้ ลาออกด้วยนะ เนี่ยรหัสมอร์สแบบเนี้ยแปลนะ อันนี้ชาวเน็ตเขาแปลนะ ไม่รู้ถูกผิดนะ แต่ว่ามันมีคนกดหัวใจเยอะสุด ข้อหนึ่งเนี่ย มปหกคกต มีปัญหากับใครก็ตาม อ่า อันที่สองนะ ยมสจมทกทปหกคกต ยังไม่เสียใจเท่ากับมีปัญหากับคนใกล้ตัว อันที่สามครับ ขอหอทคมคสค ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ อันที่สี่ครับ คทผลวอ ใครทำผมรับไว้เอง อันสุดท้ายครับ หอทวจ ผิดที่ไว้ใจ แหม คือถ้ามันอ่านเป็นประโยคมันก็อ่านไม่ได้ใช่ไหม อันสุดท้าย ผทวจ เขาอาจจะเป็นผิดที่ไว้จรก็ได้นะครับ แหม